ก็มีชุดเครื่องเสียงให้เช่านะครับผมนี่ครับ ก็จะมีชุด ที่เป็นสองคูณสองนะครับผมเป็น sub สิบสอง นิ้วนะครับ สิบสอง นิ้ว สอง ดอกนะครับแล้วก็กลางแหลม สิบ นิ้ว สอง ใบ ครับผมตอนนี้ก็จะเป็น sub สิบแปด นิ้ว สอง ใบกลางแหลม สิบ นิ้ว สี่ ใบนะครับ แล้วก็รถแห่นะครับมีให้เช่านะครับผมแต่ชุดนี้นะครับเช่านะครับวันละ ห้าร้อย นะครับ เปิดเองนะครับผม มีอุปกรณ์ให้เปิดมีไมค์หนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ก็ วันละ พัน บาทนะครับ ให้เช่านะครับวันละ พัน บาทมี mix power amp แล้วก็มีไมค์ลอยให้นะครับผมส่วนรถแห่ก็ ทำงานนะครับสามชั่วโมงสามพันห้าร้อยนะครับ แค่เขต ตำบลท่าสว่างแค่นั้นนะครับผมนี่ครับ แต่ตอนนี้จะผมจะเปิดเองนะครับ จะไม่รับ แต่ถ้าเป็นสองชุดนี้ก็เอาไปเปิดเองนะครับ วันละห้าร้อยกับวันละพันนะครับผม เช่านะครับผมก็ก็จะมี เอ่อถ้าของเสียหายก็จ่ายค่าซ่อมแล้วก็จะมีบวก ค่าเสียเวลาเพิ่มนะครับผมสองชุดนี้นะครับผมถ้า ถ้าเช่าไปใช้นะครับผมก็ประมาณนี้ครับผม นี่นะครับก็สามารถเช่าได้ครับผม สามชุดสามแบบนะครับแล้วแต่ชอบตามงบตามสไตล์เลยครับผม นี่นะครับ โอเคครับผมก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม